นึกอยากกินปลาแห้งทอดกรอบๆ พี่น้องเอ้ย แหม มันจะไปยากอะไรตะมันเหลา บ่องตกมันก็มีเนาะ ลูกชาวนาอย่างป้า kwang นี่ มันไม่แม่นเรื่องยากเลย หากินแบบนี้ ตกปลาเด้พี่น้องเอ้ย มา ตกบุบ ตกบุบ แม่ หม่องนี่ปลาเยอะแท้ๆ ฝรั่งก็ไม่ค่อยกินกันดอกค่ะ ตัวกำลังดีเลย ใหญ่ 2 นิ้ว 3 นิ้ว ทอดขนาดนี้เนื้อกำลังเยอะค่ะ กินอร่อยพี่น้อง ตากปลาตากเนื้อนี่ต้องป้องกันแมลงวันพี่น้อง หน้าร้อนนี่แมลงวันหลายแท้ๆ นำเชื้อโรคมาสู่ร่างกาย เราต้องรักษาสุขภาพตัวเองด้วยเด้อค่ะเด้อ รอบนี้ป้า kwang ก็ตากแดดเดียวค่ะ ไม่ค่อยแห้งกรอบเท่าไหร่ แอปเปิลป้า kwang ก็ดกดกพี่น้อง กินไม่ทันเลย หล่นระเนระนาด แอปเปิลต้นนี้อร่อยค่ะ แต่ลูกเล็ก มา เรามาลงมือทอดกันเลย ใส่น้ำมันหลายๆ จักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ไฟก็กลางๆ ค่อนไปทางต่ำจ้ะ ค่อยๆ ทอด ค่อยๆ ใส่ลงไปพี่น้อง ค่อยๆ ให้เขาเหลืองเนาะค่ะเนาะ เขาจะได้สุกทั้งข้างในข้างนอก ปลาทอดกรอบๆ นี่กินกับข้าวร้อนๆ หรือว่ากินกับข้าวเหนียวก็อร่อยเนาะพี่น้องเนาะ กินกับส้มตำก็ยังได้ค่ะ แหม นึกอยากแต่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าไม่อดไม่อยากเลยค่ะ เขตชนบทของป้า kwang อยากกินอะไรก็หากินเองพี่น้อง เองลูกชาวนาเองเคยลำบากมา ตกปลาส่ำนี่ไม่ถือว่ายากเย็นอะไรพี่น้องเอ้ย ป้า kwang ก็หาทำเองค่ะ นั่งพลิกนั่งดูไป ดูไฟไป ค่อยๆ เหลือง ค่อยๆ เหลือง พี่น้องเอ้ย มาเด้อแกเด้อ ช่วงนี้มันกำลังจะเข้าหน้าหนาวสวีเดนแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แดดก็ไม่ร้อนแล้วค่ะ ผักก็เริ่มตายลงไปแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเด้อ ปลาทอดกรอบๆ